รเคยเป็นบ้าง นอนหลับกำลังเคลิ้มเคลิ้มแล้วเหมือนตกจากที่สูง
ตื่นโว้ยตื่น
คิดว่าเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ
เพราะความเคยชินครับที่เราได้ดูคลิปหรือว่าดูหนังแล้วมันก็เก็บมาฝันเป็น reflex วัยรุ่น
อาการนี้เราเรียกว่า Hypnic Jerk Jerk เป็นการที่กล้ามเนื้อของเราถูกกระตุกโดยไม่ได้ตั้งใจ คาดว่าเกิดมาจากการประสานงานที่ผิดพลาดของระบบประสาทและกล้ามเนื้อของเรา เป็นภาวะที่เกิดขึ้นขณะที่ร่างกายอยู่ในสภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่น
ซึ่งสาเหตุมีดังนี้
ออกกำลังกายดึกเกินไป 1,059 1,600 กินคาเฟอีนดึกเกินไป เครียดทำให้สมองตื่นตัว นิโคตินจากบุหรี่ทำให้สมองตื่นตัว
Wow.
ไม่อยากสะดุ้งตื่นแบบนี้ใช่ไหม ทำแบบนี้ หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์ก่อนนอน 30 นาที งดคาเฟอีนก่อนนอน งดนิโคตินก่อนนอน แล้วก็หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักก่อนนอน ใครที่ยังนอนไม่หลับ DM มาหาผมใต้คอมเมนต์ได้นะจ๊ะ
<laughs>